แน่นอนครับ นี่คือสคริปต์วิดีโอรีวิว สองพันยี่สิบห้า Toyota Hilux ฉบับแปลไทยทั้งหมดพร้อมเริ่มต้นด้วยประโยคที่คุณต้องการ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Luxury Car วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะสุดแกร่งที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความดุดัน ความแข็งแรงและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาดูกันว่า Hilux รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามีการออกแบบกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดทรงคมเข้มเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถอย่างชัดเจน ตัวถังดูบึกบึนซุ้มล้อกว้างขึ้น และล้อแม็กดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมความเป็นสปอร์ตอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยภูเขา ก็เท่และพร้อมลุยทุกเส้นทาง ห้องโดยสารของ Hilux สองพันยี่สิบห้า มีความสะดวกสบายมากขึ้นพร้อมหน้าจอสัมผัสใหม่ระบบแอร์อัตโนมัติและเบาะนั่งที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่ที่ยาวนาน ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือทางไกล Hilux ก็ให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ด้านสมรรถนะ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องลุยทางลำบากระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยให้ผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ก็มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยอ่านป้ายจราจร นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบควบคุมการทรงตัวช่วยให้ขับขี่อย่างปลอดภัยในทุกเส้นทาง จุดเด่นของ Hilux สองพันยี่สิบห้า คือความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความหรูหรา ไม่เพียงแต่ใช้งานบรรทุกหรือวิ่งงานหนักเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ด้วยระบบความบันเทิง ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และดีไซน์ที่ดูพรีเมียม ในเรื่องของราคา Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ขับดีปลอดภัยและมีความหรูหราในตัว Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Luxury Car แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าต้องการให้จัดทำเป็นเสียงพากย์หรือซับไตเติลเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ